ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวประนอมสุวรรณพัฒน์นะคะ ผู้ใหญ่บ้านท่าเรือหมู่ที่สามตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมื้อนี้ก็จะมาสาธิตเนาะค่ะวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกลุ่มป่าของเฮานะคะ ซึ่งจะมีหัวหน้ากลุ่มเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้สาธิตวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปลาจากปลาตองกายของเฮาเนาะค่ะเนี่ยปลาตองกายของเฮานะคะก็สิมีส่วนไอ้ วัตถุดิบเนาะค่ะที่ต้องเตรียมเนาะค่ะเดี๋ยวสิเริ่มสาธิตให้ได้รับชมกันเนาะค่ะวิธีการปรุง มีข้าวสารเออมีข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะ วัตถุดิบ มีใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะคะ
ประมาณมันก็หน่วยน้อยค่ะ
นิดหน่อย สาธิต
ต่อต่อไปคุณแม่ล่ะ
ว่าตลอดเลยบ่ที่ละค่ะถือว่าเนี่ยปลามันเหนียวเข้ากับเครื่องปรุงแล้วเนาะค่ะเฮาสิรู้จักว่ามันสิพอดีแล้วเฮาก็สิ เฮาสิรู้จักว่ามันเหนียวพอได้พอได้ที่แล้วเพิ่นก็สิพักไว้เนาะค่ะรอการเฮ็ดเป็นแพ็คเนาะค่ะเฮ็ดเป็นใส่บรรจุภัณฑ์ของเฮาเนาะค่ะซึ่งส้มปลาของเฮาสิเน้นเป็นสมุนไพรส่วนมากเนาะค่ะเน้นสุขภาพเนาะค่ะส่วนมากเพิ่นจะคิดค้นแบบแปรรูปใหม่ๆขึ้นมาเนาะค่ะแต่ก่อนนี่สิบ่มีใบมะกรูดเนาะค่ะสิบ่มีใบมะกรูดขิงมาผสมเนาะค่ะแต่ตอนนี้เพิ่นสิเน้นเป็นใบมะกรูดเนาะค่ะมีตะไคร้นำ
นี่ตะไคร้ขิง
มีตะไคร้พร้อมเนาะค่ะขิงตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มมาอีกสามอย่างเนาะค่ะ
เอาเท่านั้นละ
ค่ะอ่าถ้าท่านใดสนใจนะคะก็ทักอ่า inbox มาทาง LINE นะคะสิมีเบอร์โทร ไอ ดี LINE นะคะขึ้นให้นะคะหน้าเฟซ เฟซบุ๊กเราก็มีของอ่ากลุ่มของชุมชนเราก็คืออ่าผลิตภัณฑ์นะคะจากปลากลุ่มอ่าบ้านท่าเรือนะคะปลาส้มปลาแดดเดียวนะคะสิขึ้น อ่าอยู่เพจเป็นเพจนะคะเพจของชุมชนของเราคือเพจอ่า ปลาแปรรูปนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรแล้วก็มี add LINE ให้ add LINE แล้วก็เฟซนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ทักแชทหรือ ติดอ่าติดต่อ มาทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ
เบอร์โทรบอกเลยค่ะเบอร์โทร
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรนะคะที่สามารถติดต่อได้นะคะ คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ แล้วก็อ่าสาสามารถอ่าติดทักมาทางไลน์นะคะดด้วย ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ